สวัสดีเด้อพี่น้องป้องปายสุขุสุคนผู้ติดตามฮานอย บัดนี้ได้เวลาฮานอยสิออกอากาศแล้วมื้อนี้ออกสวยแหน่จังน้อยพี่น้องซุมื้อออกตี 3 ตี 4เนาะ มื้อนี้9โมง10โมงจังได้มาออกพี่น้อง ขัดข้องเรื่องเทคนิคอยู่อย่างหนึ่งนั่นล่ะ ก็เลย ขัดข้องงานนั้นงานนี้ก็เลยบ่ได้ เอามาออกไว้แต่ก็บ่เป็นหยังดอกยังอยู่โดนหลายชั่วโมงอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ฮานอยมื้อ แลงวานนี่ก็เดินดีอยู่พี่น้องได้สี่รูดอยู่ถือว่าผ่านอยู่เนาะพี่น้องเนาะ เอาบาดนี้มื้อนี้มาเบิ่งต่อ มื้อนี้มาแตกแล้วพี่น้องบ่ได้แตกหลายมื้อแล้วเด้ บ่ได้แตกได้รูดหลายมื้อแล้วแต่บ่ได้แตกได้เจาะหลายมื้อแล้วมื้อนี้สิมาทั้งแตกทั้งเจาะทั้งรูดแล้วพี่น้อง เข้าเต็มๆเข้าล้นๆเนาะพี่น้องเนาะ ได้สี่รูดนี่ก็ถือว่าเก่งอยู่แต่ว่าหางบ่ปานทันปานใดดอกบ่ทันมีแตก มื้อนี้สิมีแตกมี เจาะมีรูด มื้อแลงนี่เขาคักๆเนาะพี่น้องเนาะเอาหลายๆ เอาเต็มๆเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ บอกต่อๆกันไปพี่น้องฮานอยบ่ค่อยผิดหวังดอก เอาบาดนี้ไปเบิ่งฮานอยต่อเลยพี่น้อง มาเด้อพี่น้องป้องปลายบาดนี้ ผู้ติดตามฮานอยสุขุสุคน FC ยินดีต้อนรับสู่ช่องตาขุนพารวยเด้อพี่น้องเด้อ มื้อแลงวานนี่ฮานอยก็เดินดีอยู่ดอกพี่น้องได้สี่รูดอยู่ ก็ถือว่าผ่านอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ถือว่าเก่งอยู่เขาสี่รูดนี่ถือว่าไปได้ ผ่านได้เนาะพี่น้องเนาะ เอาก่อนสิไปเบิ่งของวันที่19มื้อแลงกับเบิ่งวันที่18ก่อนพี่น้องลาวพัฒนาก็มามื้อแลงเด้อพี่น้องเด้อเอาฮานอยออกไปแล้วก็สิลาวพัฒนาต่อเลยพี่น้อง วันที่18ธันวาคม2568ฮานอยกาชาด หลุดพี่น้องกาชาดหลุด กาชาดหลุดไป มาพิเศษกะหลุดพี่น้อง ฮานอยสามัคคี คู่วิ่งเด่นหาล่อง8ในทั้งหาทั้ง8พี่น้อง ได้รูด84กับ45พี่น้อง มาปกติหลุด ปกติหลุดไป ปกติบ่หลุดไหมพี่น้อง <laughs> มาปกติ เด่น4ล่องหาเข้าหาพี่น้อง ได้4 5หลุด มา VIP จังหลุดพี่น้อง VIP หลุดไป ฮานอยพัฒนา เด่น8ล่องเก่าได้9พี่น้องได้93หลุดเอาพี่น้องบาทนี้มาเบิ่งของวันที่19เลยพี่น้องได้4หลุดอยู่พี่น้องถือว่าเดินดีเนาะพี่น้องเนาะ4หลุดนี่เก่ง มาเบิ่งฮานอยวันที่19ธันวาคม2568 ฮานอยกาชาดจับคู่ วันที่ 19 ธันวา 2568 จับคู่ กาชาดจับคู่ 15 18 15 18 52 วิ่ง วิ่ง 52 วิ่ง 52 วิ่ง 52 กลม 52 รอง 18 รอง 15 คู่วิ่ง เด่น 2 รอง 5 พิเศษ พิเศษจับคู่ 12 12 45 45 86 วิ่ง 86 วิ่ง 86 กลม 86 รอง 45 รอง 12 คู่วิ่งเด่น 6 รอง 8 น้อยสามัคคี จับคู่ 54 59 2 25 วิ่ง วิ่ง 59 กลม 59 ร่อง 54 ร่อง 25 คู่วิ่ง เด่น 5 ร่อง 9 VIP ปกติก่อนไหมว่าลืม ปกติ จับคู่ 2 3 6 7 6 9 6 9มันเป็น วิ่ง 6 9 6 9วิ่ง 6 9กลม 6 7ล่อง 2 3ล่อง คู่วิ่งเด่น6ล่องเก้า VIP จับคู่ 2 7 6 7 8 7วิ่ง 8 7วิ่ง วิ่ง 8 7กลม 8 7ล่อง 6 7ล่อง 2 7คู่วิ่งเด่น 7ล่อง 8น้อยพัฒนา จับคู่ 7 5 4 5 59 วิ่ง วิ่ง 59 วิ่ง 59 วิ่ง 59 กลม 54 5 ร่อง 75 ร่อง คู่วิ่ง เด่น 5 ร่อง 9 แคปหน้าจอเด้อพี่น้อง ผู้ใดเข้ามาแล้วเอาไปลุ้นโชคกัน มื้อแลงพี่น้อง ฮานอยวันที่ 19 ธันวา 2568 กาชาดจับคู่ 15 18 52 วิ่ง 52 กลม 52 ร่อง 15 ร่อง 18 คู่วิ่งเด่น 2 ร่อง 5 พิเศษ 12 45 86 วิ่ง 86 กลม 86 ร่อง 12 ร่อง 45 คู่วิ่งเด่น 6 ร่อง 8 น้อยสามัคคี 54 59 25 วิ่ง 59 กลม 59 ร่อง 54 ร่อง 25 คู่วิ่งเด่น 5 ร่อง 9 ปกติ 23 67 69 วิ่ง 69 กลม 69 ร่อง 23 ร่อง 67 คู่วิ่งเด่น 6 ร่อง 9 VIP 27 67 87 วิ่ง 87 กลม 87 ร่อง 27 ร่อง 67 คู่วิ่งเด่น 7 ร่อง 8 น้อยพัฒนา 75 45 59 วิ่ง 59 กลม 59 ร่อง 75 ร่อง 45 คู่วิ่งเด่น 5 ร่อง 9 เอาพี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วก็ให้โชค โชคมันๆ เด้อพี่น้องเด้อ มื้อแลงเฮงๆ ปังๆ กันสุผู้สุคน เงินให้นองทองให้ไหลพี่น้อง บ่เจ็บบ่จน ให้คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง พ้อกันวันที่ 20 พุ้นละพี่น้อง บัดนี้สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดี